นะ ไอ้ว่าไป อย่างนี้ครับ ตัวของสินค้า Legacy Prestige Plus เนี่ยต้องบอกว่าบทเปิดใจลูกค้าตอนนี้ โมงนี้เอาชั่วโมงนี้ดีกว่าบทเปิดใจเนี่ยอยากไปพูดถึงเรื่องของตัวแบบประกัน แบบประกันเนี่ยเรารู้อยู่ในใจเราลึกๆว่ามันเป็นตัวที่มันเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะตัวนี้มันดีมากเลยนะมันเป็นพระเอกของท้องเรื่องชั่วโมงนี้เลยแต่ประเด็นเนี่ยวันนี้พี่เฮ้าอยากให้พวกเราทำหน้าที่ของเราในการไปคุยกับลูกค้า ได้ยินนะได้ยินพี่เฮ้าไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค
ได้ยิน
คือวันนี้พี่เฮ้าอยากให้พวกเราทุกคนได้ไปคุยกับลูกค้าในเรื่องของสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บสถานการณ์โรคระบาดโควิด เพื่อ แสดงความห่วงใยกับ แสดงความห่วงใย
พี่เฮาเหมือนสัญญาณมันกระตุก
ไงเช่นดีนะพี่ นะ สัญญาเอากระตุกใช่ไหมทำอย่างไร
ค่ะ ไม่ได้ยินเสียงพี่เฮาไปช่วงหนึ่งเลยค่ะ
หนูว่า
ต้องเปิด
อ๋อเหรอ
พี่อาจจะ
ใจ
ครับเดี๋ยวนะ
ต้องรบกวนพี่เฮาปิด Wi-Fi ค่ะ สรุปหลุด
ปิด Wi-Fi ปิด Wi-Fi อันนี้เดี๋ยวพี่เฮาจะเข้าไปผ่าน รอแป๊บเดียวนะคะปิด Wi-Fi ปิด Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้เลยนะ ปิด Wi-Fi นี่ก็โอเคบ๊ายบายจากกันด้วยดี
อาจจะต้องรบกวนทุกท่านโทรหาพี่เฮานะคะ
งั้นเดี๋ยวให้ host
ถ้าหากยังมีคำถามเพิ่มเติม
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ host ครับให้ host เดี๋ยวพี่เฮาจะเข้าไปผ่านมือถือแล้วกันเพราะถ้าเขาผ่านมือถือน่าจะชัดกว่าเนาะ การทำ ไม่มีปัญหา
รบกวนพี่เฮาเตรียมแล็ปท็อปไว้ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็
ใช่
มีเครื่องมืออะไรเพิ่มเติม
กิจการดีต้องมีตัวขยายสัญญาณเยอะ เรียกว่า ออนไลน์กันเป็นอาชีพกันเลยทีเดียว
มีคำถามว่าซื้อแบบนี้แล้วยังซื้อสัญญาเพิ่มเติม อื่นอีกได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ
ซื้อได้ตามปกติเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ก็เป็นแบบหลักตัวหนึ่งนะคะ แค่มีเสริมเรื่อง Mectio เข้ามานะคะ แล้วก็มีเรื่องของ TI ที่เป็นตัวพิเศษเข้ามาเท่านั้นเอง แต่จะซื้อตัวอื่นแนบมาจะเป็นค่าห้องค่าอะไรสามารถซื้อเข้ามาได้นะคะ ในแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่เรารอพี่เฮ้าเปิดใจว่าจะเอานำบทแบบนี้ไปเปิดใจลูกค้ายังไงจะไปง้างยังไงนะคะ ก็ในตัวแบบนี้นะคะก็คือ 20 ไปไลท์ตัวเดิมนี่แหละ แต่มันเป็นพัดเพราะมันมี Maxtio เนาะแล้วก็มันมีเงื่อนไขตัว TI เข้ามานะคะ ก็จะเป็นตัวที่พิเศษกว่า 20 ไปไลท์ปกตินิดนึงนะคะ
ฮัลโหลอ่ะกลับมาแล้วได้ยินเช้าไหมคะ
ค่ะ ได้ยินแล้วค่ะพี่เอาคะ
โอเค กลับมาเรียบร้อยคราวนี้นิ่งแน่นอน สัญญาณดี คือตะกี้สัญญาณมันกระตุกทำไมรู้ไหมคะจังหวะมันกระตุกเนี่ยเห็นน้องลี่กระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลง
ชัดเจน
<laughs> พี่ก็ว่าน้องลี่จะขี่ม้าคุยกับพี่ทำไมพี่ก็เวียนหัวอ๋อพี่ก็ไม่เข้าใจสุดท้ายอ๋อสัญญาณพี่เองเพิ่งรู้ว่าสัญญาณเรากระตุก มันกระตุกจริงๆมันกระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่อย่างนี้เอ้างงตัวเองไปด้วย ขำเอามากลับมาใหม่เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เราคุยกันค้างไว้ว่ากรณีที่เรา จะเปิดใจลูกค้าด้วยเรื่องของการขายสินค้า products พวกนี้ อันนี้ก็รวมถึงประกันชีวิตตัวอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่ Prestige ด้วย พี่เขาอยากให้พวกเราทำหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาการเงินเป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดกับครอบครัวลูกค้า ดังนั้นในชั่วโมงนี้ครับสิ่งที่พี่เขาอยากให้พวกเราทำคืออะไร คือช่วยกรุณาอยู่ใกล้ชิดกับลูกค้าในแง่มุมของการให้บริการทางด้านข้อมูลข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนคุณได้วัคซีนครบหรือยัง ลูกค้าเจ็บป่วยมีญาติพี่น้องคนไหนใครต้องการเตียงต้องการ hospital ต้องการ บริหารจัดการเรื่องของ Home Isolation ต่างๆซึ่งเดี๋ยวใครมีคำถามเรื่อง Home Isolation ถามพี่เฮาได้นะอัปเดตล่าสุดพี่เฮาเพิ่งได้ข้อมูลมานะครับซึ่งพวกนี้ก็สามารถที่จะให้เป็นคำตอบอยู่ใกล้ลูกค้าได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้รับคือ1ตรวจสอบกรมธรรม์ลูกค้าได้ว่าประกันสุขภาพมีมากพอหรือยัง2คือตัวทุนประกันความคุ้มครองลูกค้าเองมีมากพอหรือยัง นะครับ2ตัวนี้ครับจะทำให้เราใกล้ชิดลูกค้าและเข้าถึง ความจำเป็นทางด้านการวางแผนการเงินของลูกค้าเช่นถ้าทุนประกันไม่พอนั่งคุยกันเลยคุยกันเสร็จคุยไปคุยมาถามลูกค้าเลยในสถานการณ์โควิดแบบนี้ห่วงอะไรมากที่สุด สถานการณ์โควิดเนี่ยห่วงอะไรมากที่สุด จะได้คำตอบเลยคืออะไรครับ ห่วงลมหายใจตัวเอง
อ๋อ
จริงไหมเพราะเราไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่แม้กระทั่งหายใจยังมีโอกาสตายได้อะ
ค่ะ
ถูกป่ะเราไม่เคยอยู่ต้องปกปิดลมหายใจตัวเองเลยเนาะนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เราอยู่มาแล้วเราต้องปกปิดลมหายใจเราเนาะ
อืม <chuckles> ปกปิดลมหายใจอืม
มันแบบ มันตลกอ่ะนะครับเมื่อก่อนมีแต่คนอยากเข้าใกล้เราเดี๋ยวนี้เดินเข้าใกล้ใครคนก็เดินหนีเรา
อืม <chuckles>
เพราะเขาไม่แน่ใจเราเราก็ไม่แน่ใจเขาต่างคนต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามคือถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมากับตัวเขาและครอบครัว แล้วภาระอื่นๆเขาทิ้งเอาไว้ให้คนข้างหลังให้ครอบครัวให้ภรรยาให้ลูกของเขาเนี่ยมันแฟร์ไหม
ค่ะ
ถ้ามันไม่แฟร์ถามว่าวันนี้คุณมีทุนประกันมากพอหรือยัง
อืมค่ะ
และเราก็ได้ข่าวบ่อยมากเลยครับน้องลี่เราได้ข่าวบ่อยว่าคนทั่วไปในสังคมวันนี้อายุน้อยๆนะอายุ30ปลายๆ40เฮ้ยเจ็บป่วยโควิดไม่กี่วันเดทอ่ะ
อืม
อาทิตย์ที่แล้วมีเพื่อนของเพื่อน2คนคนอายุ36คนอายุ40ป่วยโควิดไม่ถึง1สัปดาห์เสียชีวิต
เพราะว่าลงปอดเร็วแล้วก็ไม่แสดงอาการด้วยนะคะก่อน
ใช่มันเป็นสายพันธุ์เดลต้าตัวใหม่ไม่แสดงอาการอาการหลบอยู่ ที่สำคัญหลายคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีโรคประจำตัวเรื่องเกี่ยวกับโรคระบบโลหิต พอเข้าไปปุ๊บเจอปั๊บมันผสมกันเรียบร้อยจบอาทิตย์เดียวรู้เรื่องยังไม่ทันสั่งได้สั่งเสียใครเลยจบแล้ว เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปใกล้ชิดลูกค้าแล้วใช้สถานการณ์ปัจจุบันนะพี่เฮาขออนุญาตใช้คำนี้นะลี่นะคือไม่ได้แปลว่าเรื่องนี้จะไปคุยปีหน้าตอนโควิดหมดไปแล้วแกยังจะมาพูดเรื่องโควิดก็ไม่ได้นะอันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันใช้สถานการณ์นี้ในการพูดคุยและเปิดใจลูกค้า
ค่ะ
และเมื่อลูกค้าเข้าใจเรื่องราวสตอรี่ต่างๆแล้วเราได้มีส่วน2ข้อที่2คือเรามีส่วนในการช่วยเหลือลูกค้ามากน้อยแค่ไหน เราเป็นฮีโร่ของลูกค้ามากน้อยแค่ไหนในการช่วยบริการลูกค้าจัดหาข้อมูล
แล้วคำคะ ที่เฮาหลุด
หา hospital
<laughs> อ่า
ใช่ไหมเราได้ทำเรื่องพวกนี้ไหมถ้าเราทำเรื่องพวกนี้ได้ถือว่าเราสุดยอด ใช่ไหม
ค่ะ
พี่เฮาทราบมาอย่างน้องลี่เองจัดหาวัคซีนให้ลูกค้าช่วยเหลือลูกค้าในการดูแล นะครับลูกค้าป่วยขึ้นมาคนหนึ่งทั้งสำนักงานช่วยกันโทรศัพท์ตามหาโรงพยาบาลให้ลูกค้าคนหนึ่งช่วยกันช่วยอย่างเงี้ยมันคือการบริการ ซึ่ง
ค่ะ
ในสถานการณ์อื่นๆคุณไม่มีโอกาสจะโชว์ออฟแบบนี้ และเมื่อคุณทำอย่างนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเปิดใจละคุณรู้ลูกค้ารู้เลย
ใช่
จบจากสถานการณ์นี้หรือแม้กระทั่งสถานการณ์นี้ก็ตามลูกค้าจะตามหาและซื้อประกันกับคุณอย่างต่อเนื่องพี่อาบอก
ค่ะ
และชั่วโมงนี้คือชั่วโมงที่ขายดีที่สุดเลย
ก็ เนาะไม่มีช่วงเวลาไหนที่เราจะเป็นประโยชน์ได้เท่ากับช่วงเวลานี้แล้วนะคะ
ใช่ใช่จริงๆนะใจลึกๆบางทีก็อยากจะภาวนาให้โควิดอยู่กับเราอีกสักปีหนึ่งเนาะ
<laughs> ไม่ดีมั้งคะพี่เฮา
ไม่ดีไม่ดีแต่หมายถึงว่ามันอยู่มันก็ดีอ่ะมันอยู่มันก็บวกมันก็ไม่ได้แปลว่ามันลบเนาะ
อืม ค่ะ
เดือนที่แล้วประเทศไทยยังบวกไป2ดิจิตทั้งประเทศตะวันออกก็บวกกระจาย
อืม
นะครับกรุงเทพ
ตะวันออกบวกเป็นที่หนึ่งของประเทศเลยนะคะพี่เฮาปรบมือให้กับตะวันออกนะคะ
โอ้โห ตายตายตายคำถามคือปีที่แล้วทำอะไรอยู่ไม่ยอมทำงานปีนี้เลยบวกเยอะ
<laughs> ใช่ ถูก
ไม่ใช่ ปีนี้แหละเดือนปีนี้บวกเยอะเพราะอะไรเพราะสถานการณ์คนตื่นตัวกันมากเรื่องของการซื้อประกันสุขภาพ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ดังนั้นมาถึงเรื่องการเปิดใจแน่นอนเราใช้สถานการณ์กระบวนการขายเราต้องบอกลูกค้าว่าดังนั้นวันนี้บังเอิญมีเลยไม่ใช่บังเอิญบริษัทคิดเรื่องนี้ และบริษัทตั้งใจที่จะออกแบบความคุ้มครองเพื่อให้ สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด เพราะไอ้ตัว WPCI หรือ TI พวกนี้ ต้องบอกเลยนะครับพวกเราครับมันรวมไปถึงกรณีอนาคตลูกค้ามีโอกาสจะป่วยเป็นมะเร็งปอดก็มีลูกค้ามีโอกาสใช้ TI ในกรณีโควิดเนี่ย TI ก็ทำงานนะ เป็นผู้ป่วยวิกฤต เข้าข่ายวิกฤตเลยหมอรักษาไม่ได้แล้วจะตายแน่แล้วอย่างเงี้ย TI ทำงาน
ค่ะ
แต่พี่มั่นใจว่าถ้าเป็นโควิด TI ทำงานไม่ทัน
ตายก่อน
ตายก่อนทำเคลม
อืม
ทำเคลมค้างๆอยู่เปลี่ยนเป็น death claim เลยจบไม่ทันอ่ะ เนาะ
ค่ะ
สถานการณ์นี้รับรองมันไวมาก ดังนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือการเปิดใจลูกค้าการเข้าสู่กระบวนการต้องบอกลูกค้าเลยว่าวันนี้เรามี product ที่มันแบบ ตอบโจทย์รอบด้าน
ค่ะ
แล้วน้องลี่รู้ไหมว่า WPCI กับ TI มันคืออะไรมันคือการ protect เป้าหมายการเงินลูกค้าเนาะแท้จริงมันคือ protect เป้าหมายมันคือสิ่งที่เราลูกค้า commitment เอาไว้กับครอบครัวว่าฉันจะให้เงินคุณเท่านี้ฉันจะทำประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้ในวันที่ฉันมีชีวิตอยู่ แต่วันที่ฉันไม่อยู่ บริษัทก็ protect ให้แทน ถ้าเสียชีวิตแต่ก่อนจะเสียชีวิตถึงแม้จะตรวจเจอโรคร้ายแรง
อืม ค่ะ
ความสามารถในการทำงานได้ลดลง
อือฮึ
แต่นั่นแปลว่า ไม่ทิ้งภาระเรื่องเบี้ยประกันเอาไว้ให้กับครอบครัว
ค่ะ
แถมยังได้เงินชดเชยออกมา
เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆค่ะ
ใช่ได้เงินชดเชยออกมาด้วย นะครับและปัจจุบันการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงไม่ได้แปลว่าเสียชีวิต
อืม
แปลว่าคุณมีโอกาสรักษาตัวโดยเบี้ยประกันที่มีอยู่ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระ
ค่ะ
คุณไม่ต้องเป็นภาระอีกแล้วเรื่องนี้
ค่ะ เนาะสุดยอดมากๆเลย
นะครับ โอ้โหตัวนี้สุดยอด
คือ ไม่มีอะไรดีกว่าการกว่าความรู้ เป็น อยู่แล้วก็อยู่แบบว่าป่วยๆหรือว่าจะจาก แบบว่าไม่เป็นภาระ
เราก็ได้บทเปิดใจจากพี่ฮ้อไปแล้วนะคะ ใช้ได้เลยในช่วงนี้นะคะ
ครับ
เป็นบทเปิดใจที่มีพลังมากเลยว่าถามลูกค้าไปตรงๆเลยพี่ฮ้อบอกว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้ห่วงอะไรมากที่สุดคำพูดนี้ต้องจดเลยนะคะ ทุกคนในห้องนี้
ครับ
ต้องจดไว้เลยนะคะ และอีกคำหนึ่งเนี่ยที่มันใช้เป็นตัวหนึ่งที่เดินเรื่องได้อย่างคนเราทุกวันนี้ต้องปกปิดลมหายใจเนาะที่พี่เฮาพูดมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ต้องปกปิดลมหายใจเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยพวกทุกคนใส่หน้ากากหากันเนาะต่างคนต่างก็ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นบทเปิดใจที่ดีมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วอันที่สองก็คือภาระถ้าเกิดที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เราจะทิ้งให้คนอื่น
ครับ
ให้ใครเป็นคนรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างปัญหาให้ลูกค้าคิดตามได้นะคะ
ครับ
อันนี้เมื่อกี้มีคนอยากได้บทเปิดใจ
ใช่
คิดว่าคงจะโดนเนาะโดนสำหรับหลายๆคน แล้วก็เอาไปใช้ในช่วงนี้นะคะ มันสามารถเป็นอะไรคำพูดที่มีพลังทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นความสำคัญได้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
อีกข้อหนึ่งนะคะ ที่พี่ฮอลแชร์ไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการเป็นฮีโร่นะคะ ก็คือเราเป็นฮีโร่ให้ลูกค้าได้มากน้อยขนาดไหน จริงๆเราจะเห็นในเฟซในปัจจุบันนี้ตัวแทนใน D13 เรานะ ที่เราอยู่กันในภาคตะวันออกหรือ ที่เราเป็นเพื่อนกัน หลายคนก็จะโพสต์ช่วยเหลือลูกค้าโน่นนี่นั่นเนาะหาวัคซีนหาที่รักษาตัวให้กับลูกค้าบ้าง อันนั้นก็คือการเป็นฮีโร่นะคะ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นฮีโร่เฉพาะลูกค้าคนนี้นะคะ คนอื่นที่เข้ามาเห็นในที่เราผ่านในโลกโซเชียลเนี่ย ก็จะเหมือนกับการที่เราเพิ่มรายชื่อเพิ่มผู้มุ่งหวังและคนอื่นก็เห็นภาพลักษณ์ของเราในการที่เราเป็นฮีโร่ตรงนี้ด้วย มันก็จะช่วยในการขยายตลาดให้กับพวกเราด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ที่พี่เขาบอกว่าเราเป็นฮีโร่ของลูกค้าได้มากน้อยขนาดไหน นะคะ ไม่ว่าจะช่วยกันหาวัคซีนหรือหาสถานที่พยาบาลนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งเนาะ
ครับ ก็พี่เฮาขออนุญาตแชร์เรื่องหนึ่งคือถ้ามองส่องไปนะพวกเราส่องไปในทุกๆอาชีพทุกๆ segment ในสังคมเราทุกวันนี้นะ สังเกตไหมว่ามีอาชีพเราอาชีพเดียวนะ ที่เราเนี่ย ช่วยเหลือผู้คนในสังคมได้จริงๆนะ ไม่นับหมอพยาบาลและสายการแพทย์นะครับ นะ ไม่ต้องไปพูดถึงกระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องไปพูดถึงภาครัฐที่จะมาช่วยเหลือประชาชนอันนั้นคนละเรื่องอันนั้นเป็นหน้าที่เขาอยู่แล้วแต่เราในฐานะอาชีพหนึ่ง ที่หลายคนเคยมองว่าเราเป็นตัวแทนประกันชีวิต ที่เราอาจจะทำหน้าที่ มีความพยายามมากเป็นพิเศษจนกระทั่งลูกค้าคิดว่าเราตื้อนู่นตื้อนี่ นะครับแต่ในความเป็นจริงนะวันนี้เราเหลืออาชีพเราเท่านั้นที่เรายังคงเป็นห่วงลูกค้าเรายังคงแสดงความรักลูกค้าเรายังคงกังวลแทนสังคมเรายังคงช่วยเหลือในการหาวัคซีนหาโรงพยาบาลบริหารจัดการเรื่องการเคลมการเบิกเงินค่ารักษาให้ลูกค้าเนี่ยคืออาชีพเราอาชีพเดียวเลยนะ พี่อยากให้พวกเรา มีความภูมิใจในการเลือกอาชีพของเราในการที่เราคิดว่าตัวตนของเราที่เราเคยงอแงกับตัวเองเคยท้อถอยเคยรู้สึกตัวเราด้อยค่าในยามที่ขายไม่ได้จริงๆไม่ใช่ แต่นี่คือสิ่งที่คุณต้องภูมิใจว่านี่คือโอกาสของคุณที่คุณทำหน้าที่ ได้สุดยอดที่สุดแล้วในอาชีพของเรา จังหวะนี้ถ้าไม่ฉวยโอกาสรีบทำนะต่อไปคุณจะไม่มีโอกาสนี้นะเราบริษัทเนี่ย สวรรค์ต้องบอกสวรรค์เปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยอีก6เดือน1ปีเต็มที่ไม่เกินนี้ที่คุณจะได้โชว์ความเป็นฮีโร่ของคุณ เนาะ
เป็นโอกาสที่ทุกคนจะได้ไปไงคะ ขายตัวเองเนาะในช่วงนี้เปิดให้เขาเห็นถึง อาชีพที่เรามีบทบาทหน้าที่สำคัญนะคะในการที่ได้ช่วยเหลือสังคมเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ พี่เฮาขออนุญาตแจ้งข่าวดีนิดนึงเนาะพอดีลูกค้าพี่เฮาเป็นเจ้าของโรงแรมมารวยการ์เด้น แล้วก็ มี ผู้บริหารของทางโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย ก็เอา2ที่มา plug in กัน จนวันนี้เราเปิด Hospital เพิ่มขึ้นคือโรงแรมมารวยการ์เด้นผ่านโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยเราจดไว้นะครับสามารถรองรับผู้ป่วยเพิ่มได้อีก900เตียง จะเริ่มเปิดดำเนินการได้น่าจะประมาณวันแม่ปีนี้ก็คือวันที่12สิงหานี้เป็นต้นไปเดี๋ยวพี่เฮาจะออกโปสเตอร์ประกาศให้ นะครับ
ขอบคุณพี่เฮานะคะที่มาช่วยประชาสัมพันธ์ตัวนี้ให้เราทราบกัน
ซึ่งตรงนี้ต้อง ใช่ใช่เพราะว่าในคือตอนนี้มันมีปัญหาคือเราก็รับตรวจหาคนตรวจ swab test ก็ไม่มีตรวจเสร็จปุ๊บเตียงก็ไม่มี นะครับตอนนี้ก็คือช่องทางไหนที่ช่วยกันได้ช่วยหมดนะครับลูกค้าพี่เฮาเป็นโรงเจ้าของโรงแรมกี่โรงกี่โรงโทรศัพท์ไปหาบอกพี่ไปทำเป็น hospital ให้หมดลูกค้าถามว่าทำแล้วมันจะมีคนอยู่แล้วว่าโอ้โหเขารอคิวกันแน่นอนเลยนะครับช่วยกันเลยแล้วก็ประสานไปคุยไปคุยมาอ้าวโรงพยาบาลนี้ติดต่อได้อะไรได้ก็สุดท้ายก็ลงตัวกัน นะครับ นี่เห็นไหมต้องบอกว่าเราช่วยได้ขนาดจับโรงพยาบาลและโรงแรมมา plug in เสียบกันให้ได้อ่ะเนี่ยดูสิเห็นไหม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ออค่ะ
เนาะ มีอาชีพไหนมันจะช่วยกันได้ขนาดนี้ครับผมต่อเลยครับคำถามต่อมาว่าเลย
มีคำถามไม่มีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่เขาพูดถึงไอ้ตัวโปรเทคนะคะเป้าหมายของลูกค้านี่ก็สำคัญนะคะ เอาไปช่วยในเรื่องของการขยายความในเมื่อเราไปนั่งต่อหน้าลูกค้าหรือเราจะ
ครับ
คุยกับลูกค้าผ่านซูมผ่านไลน์อะไรก็แล้วแต่เราสามารถเอาตัวไอ้โปรเทคเป้าหมายลูกค้าเนี่ยว่าไม่ทิ้งภาระให้กับคนข้างหลังเนี่ย เอาไปเป็นตัวช่วยได้นะอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถเก็บได้จากสิ่งที่พี่ฮอกบอกเรานะเก็บทีละ1ข้อ2ข้อ3ข้อเดี๋ยวบทการขายของเราก็จะเต็มรูปแบบนะคะก็บทเล็กๆน้อยๆที่พี่เขาพยายามบอกเราว่ามันมีตัวช่วยอะไรบ้างจาก
ครับ
ในโปรแกรมของสินค้าตัวใหม่ตัวนี้นะคะ
ครับ แล้วอยากจะบอกพวกเรานิดนึงว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดแบบนี้ เรามีเวลา5เดือนเนาะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา5เดือนนี้ลองจินตนาการคิดว่าเราจะทำประโยชน์อะไรให้ผู้คนในสังคม ถ้าพวกเรารวมใจกันเนาะเรารวมตัวกันเหมือนอย่างที่พี่เฮ้าเคยคุยกับน้องลี่เมื่อต้นปีนะครับว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่จะชักชวนให้ผู้คนเนี่ย มาระลึกนึกถึง นะครับเรื่องของการสร้างทุนประกันใหญ่ๆให้กับผู้คนในสังคม ดีไหมสมมุติวันนี้ประมาณสัก5 เดือนเนี้ยเราช่วยกันนะครับสร้างทุนประกันรวมกันคนละนะตัวแทนเนี่ยคนละประมาณ100 ล้านได้ไหม ถ้าเรารณรงค์ให้ตัวแทน1คนมีทุนประกันส่วนตัว100 ล้าน คือคุณไปขายประกันชีวิตก็ได้ประกันโรคร้ายแรงก็ได้ นับ ทุนชีวิตนับทุน CI เช่นวันนี้ออกไปพบลูกค้าได้ทุนประกัน 500,000 ก็ได้ บวก CI อีก2 ล้าน วันนี้กลับมาเนี่ยบันทึกไว้เลยว่าวันนี้ได้ทำหน้าที่ไปแล้ว2.5 ล้าน พรุ่งนี้ไปขาย High Net Worth ได้10 ล้าน วันต่อมาไปขาย CI Super Care ได้อีก5 ล้านสมมุตินะอย่างเงี้ยแล้วบวกบวกไปจนทุนประกันทั้ง Life และ CI เนี่ยครบ100 ล้านในสิ้นปีนี้ แล้วลองดูนะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะจากคนที่ไม่เคยคิดทุนใหญ่ไม่เคยคิดจะขาย High Net Worth ลองสร้างทุนประกันให้ตัวเองสัก100 ล้านดีไหมน้องลี่ว่า เนาะแล้วจะเห็นได้เลยว่าสิ้นปีเนี่ย คุณน่ะไม่อยากได้หรอกคอมมิชชั่นคุณไม่อยากได้ผลงานหรอกแต่ทุกอย่างมันจะมาเอง ทั้งคอมมิชชั่นทั้งผลงานรางวัลการแข่งขันคุณวุฒิทุกเรื่องที่บริษัทตั้งเป้ามามันจะได้ทุกตัว และที่สำคัญคุณจะฟูมากเลยนะ คำว่าฟูในที่นี้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยนะฟูภาษาไทยคือใจคุณจะฟูขึ้นมาเหมือนขนมถ้วยฟูอ่ะที่มันฟูขึ้นมา หรือคุณ fulfill แบบฝรั่งเขาบอกว่ามันเต็มที่อ่ะใจมันใช่ไหมน้องลี่แปลสิใช่ไหม
ค่ะมันแบบว่าเต็มอิ่มเนาะ
มันปลื้มปิติเนาะ มันปลื้มใจขึ้นมาที่เราได้ทำหน้าที่ของเราเพราะพวกเราคิดอย่างนี้นะครับเราก็จะสามารถเป็นนักขายรายใหญ่ได้ทุกคนเพราะจนสิ้นปีเราถือว่าเราอาจจะไม่มีเคส High Net Worth เลยก็ได้ แต่เรามีทุนรวมตั้ง100 ล้านเนี่ยโอ้โหมันเจ๋งขนาดนี้ แล้วลองดูว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ สิ้นปีเราจะมีรางวัล คิดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไปคิดถึงเบี้ยประกันที่จะได้เฮ้ยเดือนนี้ต้องเอาเบี้ยเท่านั้นเอาเบี้ยเท่านี้ อย่าไปคิดอย่างนั้น นะครับถ้าเราคิดอย่างนั้นเนี่ยแบบ มันถือว่าเราเหมือนไม่ได้ช่วยแต่มันเหมือนเราฉวยโอกาส แต่จังหวะนี้ถ้าเราอยากจะช่วยลูกค้าลองหาวิธีการในการเข้าถึงแล้วก็บอกกับลูกค้าว่าเราจะยืนเคียงข้างเขาและผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปด้วยกันเนาะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่เฮามากเลยนะคะ ขอบคุณน้องลี่ด้วยนะคะ ที่เป็นเคสพิเศษให้เรานะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็คงจะเดินมาถึงช่วงท้ายของสุดของรายการในวันนี้แล้ว ไม่มีอะไรนอกจากว่าเราไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอพี่เฮาแบบเป็นพี่เฮาก็ไม่ได้ทานทุเรียนทอด จากหม่ามี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสที่มันมีผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปเนี่ยนะคะ เราคงคิดว่าเราจะได้ พบกับพี่เฮาในรูปของ Meeting Room นะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าอีกสักกี่เดือนนะคะ ขอพวกเราช่วยปรบมือให้กับพี่เฮา ด้วยค่ะ ปรบมือแบบโดยใช้สติ๊กเกอร์ของเราเลยค่ะ มีรูปปรบมือมีโรคหัวใจใครสนใจตัวไหนเราทั้งกดหัวใจทั้งปรบมือเลยนะคะ นี่คือวิทยากรพิเศษของเราประธาน High Network ของเรานะคะ ที่วันนี้พยายามที่จะมาแชร์สิ่งดีๆ ที่เป็นตัว Product ของบริษัทให้พวกเราทราบก่อนใครมีโอกาสที่จะได้ไปนั่งคุยนั่งต่อหน้าหรือถ่ายทอดให้กับลูกค้าของเรา ได้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ขอบคุณอีกท่านหนึ่งคือน้องลี่ค่ะ น้องลี่ค่ะ ก็แอมของเราต้องเป็นแอมบีทีแล้วก็ High Network ของเรานะคะ ก็มาอยู่ช่วยกับพวกเราในช่วงวิชาการในช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ผ่านวาระ ข้อ1ข้อ2มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะคะ เราก็ขออนุญาตนะคะ ตัดเข้าไปสู่การสรุปปิดประชุมในวันนี้นะคะ โดยที่ท่านที่จะมาปิดประชุมกับเราเนาะในวันนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ใครนะคะ เป็นแชมเปี้ยน MDRT ของ DV13 นะคะ ซึ่งท่านนั้นก็จะเป็นคุณนะคะวสินทร์สุวรรณรัตน์ของเรานะคะ ขอเรียนเชิญน้องวสินทร์ค่ะ
สวัสดีครับพี่สาครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เฮาส์ครับสวัสดีท่านแซกด้วยครับ แล้วก็ท่าน ambassador ทุกท่านนะครับ รวมถึงพลังตัวแทนว่าที่ MDRT ทุกท่าน วันนี้ขอบคุณพี่เฮาส์มากเลยครับ แล้วก็ต้องขออภัยพี่เฮาส์ด้วยว่ามันระบบดิจิตอลมันก็มีติดติดขัดขัดบ้างนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่เฮาส์ครับ เพราะว่ามันเกิน 300 คนครับพี่วันนี้ถ้าไม่ใช่วิทยากรแม่เหล็กอย่างพี่เฮาส์นี่ มียากมากเลยที่จะเอาเข้ามาในยุคนี้ที่ 300 ได้ยังไม่ออกเลยนะครับ ยังไม่มีใครออกเลยยังนั่งฟังอยู่แล้วก็ลวนๆนิดนึงครับพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่เฮายังไม่รีบไปไหน เดี๋ยวจวนผมใช้เวลาสั้นๆ ตอนช่วงท้ายเนี่ยจะเชิญพี่เฮาถ่ายรูปแบบออนไลน์กับเรานิดนึงครับ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติต้องเชิญมามอบของที่ระลึกแหละ <laughs> อยากให้กลับไปช่วงสถานการณ์ปกติมากเลยครับก็ขอถ้าเกิดพี่เฮายังพอสะดวกเดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวช่วยกันถ่ายรูปกับเรารวมถึงท่านแอมด้วยนะครับ ท่านเจ้าของสำนักงานแล้วก็ แขก MDRT ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราถ่ายรูปออนไลน์อาจจะเหงาๆนิดนึงแต่เก๊กๆกันได้นะ เดี๋ยวมีคนถ่ายรูปให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสั้นๆนะ